นายพงศ์พรหม ยามะรัตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เปิดเผยว่า ผมเจอรถติดอโศกแบบชิบหายวายวอดครับแต่พอมานึกถึงผลดีของการประชุมAPECที่จะมีต่อคนไทยทุกคนแล้วผมก็ทำอย่างอื่นฆ่าเวลาต่อไปรถจะติดกว่านี้ก็ช่างหัวมันอะไรแบบนี้ต้องประกอบด้วย2อย่างครับเริ่มด้วยการอ่านเขาประชุมAPECกันก็กดเข้าไปอ่านสิครับว่าประเด็นที่สำคัญมีอะไรบ้างเช่นเศรษฐกิจสาธารณสุขการท่องเที่ยวเริ่มด้วยการมีจิตสาธารณะก็จะรู้ว่าการปิดถนนการปิดทางเดินข้ามถนนเป็นช่วงๆมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่จะได้มาAPECจะทำให้เกษตรกรขายของได้มากขึ้นAPECจะทำให้นักท่องเที่ยวกระจายเข้าสู่ชุมชนคนไทยได้มากขึ้นAPECจะทำให้เกิดนวัตกรรมสาธารณสุขดีๆได้รอบๆบ้านพ่อแม่เราAPECครั้งก่อนเป็นรัฐบาลคุณทักษิณAPECครั้งนี้เป็นรัฐบาลคุณประยุทธ์ผมสนับสนุนทั้งสองครั้งและจะมีแต่คนโง่อยากให้เกษตรกรจนดักดานอยากให้เศรษฐกิจแย่อยากให้สาธารณสุขล้มเหลวเท่านั้นเลยครับที่อยากจะออกมาล้มAPECด้วยการดราม่าผิดที่ผิดเวลาเพราะแค่อยากทำลายประเทศตัวเองโคตรกระจอก